โรงแรมเซ็นทราหาดใหญ่จัดโครงการเซ็นทราแคร์หนึ่งหยดต่อชีวิต เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา โรงแรมเซ็นทราหาดใหญ่ร่วมกับสภากาชาดไทย จัดโครงการเซ็นทราแคร์หนึ่งหยดต่อชีวิต โดยนายมนูญวุฒิผู้จัดการทั่วไปโรงแรมเซ็นทราหาดใหญ่ พร้อมด้วยทีมผู้บริหารพนักงานและประชาชนทั่วไป ได้ร่วมกันบริจาคโลหิต ณ บริเวณชั้นหนึ่งโรงแรมเซ็นทราหาดใหญ่โดยสภากาชาดไทยได้จัดรถให้บริจาคโลหิตเคลื่อนที่ของสภากาชาดไทย มารอรับบริจาคจากพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ โดยการรับบริจาคในวันนี้มีผู้มาติดต่อขอบริจาคทั้งสิ้น ยี่สิบหก ราย ตรวจสุขภาพพร้อมบริจาค ยี่สิบเอ็ด ราย มีโลหิตเข้าสู่คลังเลือดของสภากาชาดไทยรวมทั้งสิ้น แปดพันสี่ร้อย ซีซี โดยโลหิตดังกล่าวทางสภากาชาดไทยจะนำไปเก็บในคลังเลือดเพื่อไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน หรือหากมีหน่วยงานโรงพยาบาลร้องขอเข้ามา สำหรับผู้ที่พลาดการบริจาคในครั้งนี้ ก็ยังสามารถมาเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ โดยทางโรงแรมเซ็นทราหาดใหญ่จะยังคงร่วมกับสภากาชาดไทย ร่วมการจัดโครงการเซ็นทราแคร์หนึ่งหยดต่อชีวิตอย่างต่อเนื่องทุกๆสามเดือน โดยการบริจาคครั้งต่อไปจะมีขึ้นในเดือนกันยายนนี้